สวัสดีคุณแม่มือใหม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของขั้นตอนการปั๊มนมสำหรับแม่มือใหม่ เริ่มต้นยังไงให้ไม่เจ็บแล้วก็เกลี้ยงเต้านะคะ อันดับแรกเลยอุปกรณ์สำคัญมากๆ เราต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับเรา อาจจะเป็นเรื่องของลักษณะของแฮนด์ฟรีหรือแบบมีสายไร้สายโหมดของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ อันนี้ก็สำคัญพยายามเลือกให้เหมาะสมกับเราว่าเราต้องการแบบไหนบ้างนะคะ อันดับที่2ก็คือการตั้งค่าแรงดูดสำคัญมากๆ ถ้าเราใช้เป็นแรงดูดที่มันสูงๆมันก็จะไม่เหมาะสมกับเรา ต่อไปถ้าปั๊มไปนานหัวนมเราจะมีสิทธิ์แตกได้นะคะ การเลือกขนาดกรวยค่ะ เราต้องวัดขนาดหัวนมของเราให้เข้ากับกรวยเนี่ยให้ได้ ถ้ามันใหญ่เกินไปแล้วก็จะเจ็บแตกไม่เข้ากับเรา ฉะนั้นเราต้องเลือกให้ถูกนะคะ ท่านั่งที่เหมาะสมจำเป็นมากๆเลยก็คือคุณแม่ต้องเลือกท่านั่งที่มันสุขสบาย เก้าอี้ที่มีพนักพิงก็ได้ค่ะ ให้มันสุขสบายสำหรับเรา ต่อไปเราปั๊มนานๆปุ๊บเราจะได้ไม่ปวดหลังเนาะ แล้วก็เรื่องของการจับกรวยเนี่ยสำคัญมากๆ ลองจับให้มันแนบเต้านะคะ มันจะเป็นสูญญากาศลักษณะเนี้ยค่ะ ให้มันแนบเต้าเราปุ๊บได้เลยปุ๊บสองข้าง แนะนำให้ปั๊มสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ปั๊มข้างใดข้างหนึ่งหรือทีละครั้งนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาปั๊มสองข้างเนาะคำถามต่อไปทำยังไงดีให้น้ำนมออกมาเกลี้ยงเต้าหนึ่งเลย เราต้องนวด การนวดนะก็สำคัญสำหรับการปั๊มนมหรือการให้นมมากๆเลย อาจต้องใช้วิธีการนวดแล้วก็ประคบอุ่นร่วมด้วยค่ะ นวดก็คือคลึงคลึงให้มันสบายให้ก้อนๆเนี้ยมันแตกออกมา แล้วก็ใช้วิธีการประคบอุ่นร่วมด้วยสลับสลับกันเนาะ ปรับตำแหน่งให้เหมาะสมค่ะ ใช้วิธีการจับแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้จับแบบนี้ค่ะ ถ้าเราจับแบบนี้ปุ๊บแรงมันจะกดไปที่ผิวหนังคุณแม่ มันจะไม่เกิดภาวะสุญญากาศ ก็จะไม่เกิดแรงดูดที่ดีและที่เหมาะสมจะไม่เกิดนะคะ แบบนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่า แนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ให้มันแนบกับเต้าเราเลยเนาะ แล้วก็โหมดปั๊มอย่าไปเลือกที่โหมดแรงเกินไปนะคะ ให้คุณแม่เริ่มแต่ระดับจากระดับช้าๆระดับเบาๆไปก่อน พอรู้สึกว่าเจ็บนิดนึงให้คุณแม่ลดระดับมา1ระดับจากที่มันเจ็บนิดนึงค่ะ จะได้ระดับที่พอดีกับเรา แล้วก็คุณแม่จะไม่ปวดเต้า แล้วก็มีการสบายเต้า การปั๊มนมก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะคำถามต่อไป ถ้าปั๊มนมแล้วเจ็บ หรือปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า คุณแม่ทำยังไงได้บ้าง คุณแม่ต้องสังเกตว่าปั๊มนมแล้วเจ็บเนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนหนึ่งเลย อย่างที่พยาบาลบอกไว้เมื่อสักครู่เนาะ ปรับแรงดูดแรงไปหรือไม่เนาะ ปรับให้พอดีค่ะ ประคบร้อนช่วยได้ แล้วก็เรื่องของถ้ามันอักเสบคัดตึงมากๆหนึ่งเลย อักเสบคือมันจะมีลักษณะบวมแดงร้อนเป็นก้อน นวดก็ไม่ได้ ประคบก็ไม่หาย บางคนมันเป็นลุกลามไปถึงใต้รักแร้เลย หรือว่ามีไข้ร่วมด้วย อันนี้คุณแม่อาจต้องปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลนะคะ สุดท้ายนี้โบก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนในการปั๊มนมให้ลูกน้อยของเรานะคะ ในช่วงแรกๆ ไม่มีใครมาเยอะทุกคนหรอกค่ะ ฉะนั้นคุณแม่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ปั๊มทุก 2-3 ชั่วโมง ระยะเวลาอย่างน้อย 15-20 นาทีขึ้นไปนะคะนวดกระตุ้นทุกครั้งก่อนให้นม และที่สำคัญไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะเครียดปุ๊บน้ำนมไม่มาเลย ฉะนั้นคุณแม่อย่าไปเครียดนะคะ เราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย